คนญี่ปุ่นพูดไทย
ฝันเป็นภาษาอะไรกันเวลาพูดสลับสองภาษาเหนื่อยไหมครับ
ตอนที่อยู่กับแม่เยอะกว่าก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้
อยากพูดภาษาอื่นด้วย
お母さん超厳しい。なんか日本人って感じで
อยากให้เมืองไทยมีหิมะไหม
อยากได้
เฮ้ยญี่ปุ่นเขาทำแบบนี้หรออะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีที่แบบว่าทะเลาะกันหรือว่าคุยไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ยมีไหมคะเจอกันวันเดียวขอคบเลยอันนี้จริงป่ะคะ
คำแรกที่เขาเจอพี่เขาบอกว่าพี่กักขะป่ะ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Beam Sensei ค่ะบีมチャンネルへようこそทุกคนจำคุณมิซึกิได้ไหมคะที่เคยมาออกคอนเทนต์คนญี่ปุ่นพูดไทยของบีมนะคะ
ไม่ไม่คิดว่าจะมีแฟนเป็นคนไทย
คือลงได้ทั้งสองภาษาเลยโอ้ยอยากเจอน้องๆจังเลยอะ
ก็มีคนบอกว่าโอ้โหอยากจะเห็นลูกๆคุณมิซึกิอยากจะเห็นสามีคุณมิซึกิมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะบีมก็เลยเชิญมาทั้งคุณลูกแล้วก็คุณสามีนะคะไปชมลูกๆกันก่อนค่ะว่าเด็กที่เกิดมาในครอบครัวสองภาษาเนี่ยเขาจะตอบคำถามทั้งสองภาษายังไงแล้วหลังจากนั้นนะคะไปถามคุณพ่อบ้างค่ะคบกับคนญี่ปุ่นแต่งงานกับคนญี่ปุ่นชีวิตราบรื่นไหมเลี้ยงลูกยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับ Beam Sensei ค่ะ
บีมチャンネルへようこそเย้ special มากเลย
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอิสาระชั้นป สี่ ค่ะこんにちは伊藤一佐です。あ小学よねん生にいます。
สวัสดีค่ะเอ่อผมชื่อว่าชัมบราคู่สุจริตเจ็ดขวบครับป หนึ่งครับชื่อเล่นชื่อว่าซิมบะครับこんにちは伊藤シンバです。ななさいです。小学いちねん生です。
ชื่อมิดาค่ะ
ชื่อมิไรค่ะอายุเท่าไหร่คะ
สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบค่ะขอบคุณ
かわいい
น่ารักมากเพื่อให้รู้ว่าน้องเนี่ยเขาพูดได้สองภาษาจริงๆวันนี้ก็เลยชวนอิสกะมาคุยด้วยแล้วเขาจะรับหน้าที่ถามคำถามภาษาญี่ปุ่นแล้วบีมจะถามคำถามภาษาไทยสลับกันไปนะทุกคน
さんにんの中で誰が一番おしゃべりですか？
僕です。えっと先生に話しすぎて怒られました。
一番恥ずかしがり屋は誰？
うん、僕です。
น้องแยกใช้ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยยังไงกัน
ตอนที่อยู่เมืองไทยหรืออยู่โรงเรียนไทยหรือเจอคนไทยก็ใช้ภาษาไทย
อืม
ก็ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นหรืออยู่โรงเรียนญี่ปุ่นเจอคนญี่ปุ่นก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
แล้วมีไหมที่เราแบบพูดภาษาไทยกับคุณแม่พูดภาษาญี่ปุ่นกับคุณพ่อ
อ๋อก็เหมือนผสมผสมกันนิดนึงค่ะ
ใช่
คำศัพท์ที่คำศัพท์ญี่ปุ่นที่ไม่ออกมาไม่ออกมาก็ใช้ไทย
ใช่ไหม
ใช่ใช้ไทยพูดกับแม่ค่ะ
すごいね。
เวลาคิดอะทุกคนเวลาคิดน้องคิดเป็นภาษาอะไรครับ
ภาษาญี่ปุ่นมากกว่าค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นมากกว่า
แต่ถ้าอยู่โรงเรียนก็คิดเป็นภาษาไทยแต่ถ้าอยู่ที่บ้านก็เป็นญี่ปุ่นหรือคนเดียวอะค่ะ
学校は楽しい？
うん楽しい。
楽しい。
何の教科が一番好き？
ดนตรี
ดนตรี音楽
うん、そう。
外国の楽器。
外国の楽器。学校ではキーボード習って
キーボード。
だけど、この個人で習ってるのはバイオリンも。
バイオリンも習ってるの？
個人で。
すごっ。
個人でやってるよ。
そっちの方が全然楽。
聞いてみたいね。
うん。バイオリン習ってる。
持ってきたの？
持ってきたの？
あ、ちょっとやってもらおう。
終わったらやってもらおう。
<laughs> ยังชอบอะไรคะคนเนี้ย
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดอยู่ค่ะแล้วก็นาฏศิลป์
นาฏศิลป์เหรอวันนี้รำโชว์ได้ไหมเดี๋ยวพี่ให้รำโชว์นะ
体育とか
体育
キーボードとか
キーボード、みんなキーボード好きだね。
ฝันเป็นภาษาอะไรกันอะ
โอ้โห
ไม่ค่อยฟังจำไม่ได้จำไม่ได้นะใช่
อะไรนะ
ละเมอเป็นภาษาไทยภาษาญี่ปุ่น
อ๋อละเมอภาษาไทยภาษาญี่ปุ่น คือมันไม่ได้ว่าน้องเก่งภาษาอะไรมากกว่าหรอก คือเราได้ทั้งสองภาษาอยู่แล้วไง เราสามารถใช้มันเหมือนเหมือนเราใช้ภาษาไทยปกติทุกวันทุกวันอะ
憧れるわ、すごいね。
ดีเวลาพูดสลับสองภาษาเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อย
ปกติอยู่บ้านก็ปกติแล้ว
โอ้ยมันดีอะไรอย่างงี้
朝朝起きた時は何語で考える？
眠いって。
眠いって眠いって考える。朝起きて眠いって。
あ
お腹すいたとかは？
お腹すいたもまあもしお父さんといたらおええっとタイ語でまあまあ人に人がいた
すごいしっかりしてるね、イサ君は。
じゅっさいとは思えないね。
ใช่คิดว่าตัวเองแบบโตกว่าอายุไหมครับ
普通男の子はね、あの自分の年齢よりも大体幼くなるんだけどね。
確かに。
違うね。
ทะเลาะกันบ้างไหม
ทะเลาะทุกวันฮะ
ทะเลาะทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันฮะ
ทะเลาะเรื่องอะไรกันครับ
ต่อสู้
ต่อสู้เหมือนเล่นเล่นต่อสู้กันแล้วก็
ปกติใครแพ้
ปกติเนี่ยฮะแพ้สองคนจะรุมพี่
อ๋อรุมพี่นะ
แล้วก็ 力加減しないといけないからいけないからだからそうそうそう手加減しないといけないからちょっとい結構痛い。
แล้วทำไงอ่ะเวลาน้องร้องไห้อ่ะโอ้
เดี๋ยวโดนพ่อดุ
でも友達でにじゅうななにんいるから。
にじゅうななにんいる。にじゅうななにんいるの？
ラオした人もいる。
多くした人もいる。辞めた人も出た人もいる。あ、じゃあそのにじゅうななにん大切にしてね。
สังเกตไหมว่าน้องเขาพูดสองภาษา พูดภาษาญี่ปุ่นด้วยแล้วขนาดนี้ไม่ออกพูดภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะภาษาเวลาพูดภาษาไทยก็เหมือนกันค่ะ
แล้วเวลาคุยกับคนญี่ปุ่นแท้ๆแล้วนึกภาษาญี่ปุ่นไม่ออกทำไงอ่ะที่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้อ่ะ
ถามแม่หรือนึกให้ออกค่ะ ถามแม่หรือ
แต่ถ้าตอนนั้นแม่ไม่อยู่อ่ะ
จะช้านิดนึงก็จะนึกให้ออก
อ๋อ น้องๆชอบดูอนิเมะกันปะ
ชอบ
ชอบดูเรื่องอะไรกันครับ
แต่เรื่องอินุยาชานารูโตะมาฮิโร่อะคาเดเมีย
โอ้โห
สปายแฟมิลี่
ดูภาษาอะไรกัน
ญี่ปุ่นค่ะ
เคยดูภาษาไทยไหม
เหมือนซับไทยครับผมเปิดซับไทย
อ๋อ
อ่านไปด้วยฟังไปด้วย
ทำไมต้องเปิดซับด้วยอ่ะ
อยากอยากรู้ว่าเหมือนคำไหนที่ฟังไม่ทันหรือว่าเหมือนคำที่ไม่ค่อยรู้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นก็อ่านซับไทย
ก็คือเป็นการดูอนิเมะไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยถูกไหมเรียนแบบ
ไม่เรียน
ก็คือแบบดูคือเหมือนแบบว่าเราดูไปด้วยไงว่าอันนี้มันอ๋อมันภาษาไทยแปลว่าอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นใช่ป่ะเออเป็นการ ดีนะ
すごいね。
すごいね。ปกติถ้ามันเราอาจจะแบบไม่เปิดซับก็ได้อะ
อืม
ภาษาญี่ปุ่นได้จะเปิดทำไมอะไรอย่างเงี้ยวันหลังลองดูภาคไทยแล้วเปิดเป็นภาษาญี่ปุ่นดิ
แต่ว่าเหมือนชอบเสียงญี่ปุ่นมากกว่าค่ะเพราะว่า
เฮ้ยภาษาไทยก็ดีนะ
อนิเมะอะฮะ
พี่เอามาขายของพี่มาขายของ
ภาษาอื่นๆ อย่างเช่นแฮร์รี่พอตเตอร์ก็อยากดูเป็นญี่ปุ่น เพราะว่าอ่านหนังสือเป็นญี่ปุ่น อ่านหนังสืออะค่ะ
อ๋อ
ถ้าถ้าเป็นพวกหนังฮีโร่อะค่ะมาเวลดีซีก็ดูเป็นภาษาไทย
แล้วเราคิดว่าดีไหมที่เราแบบพูดได้สองภาษา
ดีค่ะ
อย่าพูดภาษา
ดีค่ะ
อะไรนะ
อย่าพูดภาษาอื่นด้วย
อย่าพูดภาษาอื่นด้วย
ด้วย
เช่นภาษาอะไรที่อยากเรียนนั่งเล่นไปภาษาจีนเหรอ
ภาษาอะไร
ก็สนุกเพราะเหมือนเหมือนคันจิญี่ปุ่นอะค่ะ
วันวันอังคารคาบแรก
วันอังคารคาบแรกเลยอะครับเรียนภาษาจีน อยากพูดได้กี่ภาษาเนี่ย
อังกฤษ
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 เพราะว่ามันเป็นภาษาแบบใครก็รู้เรื่องค่ะ
漢字勉強してる？
เออใช่
漢字勉強してないけどあのハリーポッターの本とか読んで勝手にしてる。
おお、わかる？
わかまあ
漢字書く練習はする？
全然。
はしない。読む読むだけ。
読むからだから打ったりする時とか知ってる。
ああ。
แล้วเวลาเราอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เราไม่เราเจอคันจิที่อ่านไม่ออกทำไงอะ
ถามแม่ค่ะ
ถามแม่
เรื่องอื่นๆ ถามแม่หรือถามพ่อ แล้วถ้าไม่รู้หาในหนังสือบ้างก็ search หาใน Google บ้างค่ะ
ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนาะภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยอ่ะอันไหนมันยากกว่ากัน
ญี่ปุ่นครับ
แต่เราใช้ภาษาญี่ปุ่นนะ
เพราะว่าญี่ปุ่นมีสามแบบฮิรากานะคาตาคานะแล้วก็คันจิ แล้วคันจิมันเยอะด้วยค่ะเยอะแล้วก็คันจิเขียนไม่เป็น เพราะว่าไม่ได้ไปโรงเรียนญี่ปุ่นค่ะก็
แต่ก็อ่านได้ก็โอเคนะแต่อยากอยากเขียนได้ไหมครับ
ก็อยากเขียนได้ค่ะ
じゃあどっちも簡単だと思う。
どっちも簡単。頭いいね。
ตอนเด็กๆอะฮะตอนที่อยู่กับแม่เยอะกว่าก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ เริ่มพูดภาษาไทยได้ตอนเรียนค่ะ
พ่อทิ้งใช่ไหมตอนเด็ก
ตอนเด็กพ่อทิ้งเหรอ
ก็จริงอ่ะ
ก็จริงก็จริง
พ่อพ่อร้องไห้แล้วพ่อไม่ค่อยอยู่นี่เองใช่ไหม
ตอนเด็กๆตอนนี้อยู่ค่ะ
อ๋อตอนนี้อยู่แล้ว
日本に行ったことある？
イッサが幼稚園の時、毎年なあの夏休み
行ってた
の時に、さんかげつぐらい行って。日本超寒かった。雪が超積もった時。
寒いのと暑いのどっちが好き？
暑い。
寒い。
อยากให้เมืองไทยมีหิมะไหม
อยากได้
ที่บ้านเข้มงวดไหมคะ สมมติว่าคุณแม่บอกให้นอนสองทุ่มเราเกินนิดนึงอะไรเงี้ยได้ไหม
อ๋อเกินนิดนึงก็ยังไม่ไม่เป็นไรแต่ถ้าสองทุ่มแล้วก็ถ้าเป็นสามทุ่ม แม่จะให้นอนอะฮะแม่จะให้นอนเพราะนอน
เกินเยอะไม่ได้ใช่ไหม
นอนด้วยกัน
นอนด้วยกันทุกคนพร้อมกันหมดเลย
ก็เลย
将来何になりたい？
เออ
まだわかんないけどだけどそのバイオリンがえっとสนใจไวโอลิน
อุ้ยนึกเป็นโปรไวนึกภาพน้องแบบเป็นโปรไวโอลินนะหล่อๆแล้วก็แบบ โอ้ยมุยไปทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
前はえっとนักวิทยาศาสตร์になりたかった。ロボット系な、なんか新しいものを作るみたいな系なนักวิทยาศาสตร์
ตอนนี้อยากเป็นนักไวโอลินเหรอเป็น
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เนาะ
แต่ว่าก็สนใจ
อีกไกลอีกไกล
ก็เหมือนมีไว้ก่อนนะฮะ
ทุกคนน้องน้องสิบขวบเลยฉันตกใจ
今は何に興味がある？
スポーツとかドラムとか
ドラム
ドラムやりたい。
へ
え。あとダンスダンスダンスが超習いたいって言って。
ダンスも習いたいの？
超習いたい。
いいね、かっこいいよダンス。
すごいね、いいね。มีอะไรที่อยากลองทำในญี่ปุ่นไหม
漫画喫茶に行くこと。
あ
超漫画が読みたくて、漫画が好き。読みたくてもそんなタイだとそんな日本語で読みたいから買えないからさ。
高いもんね。
お父さんお母さんはどんなところが好き？
お母さんはゲームとかやっていいって言ったらやらせてくれるし、うん、お父さんは
いや違うと思うよ。ミキの方が厳しいよ。
お父さんは？
ミキの方が厳しいかな。
いや、シンバシンバ君の意見
甘いけど怒るときは怖い。お母さん超厳しい。なんか日本人って感じで厳しい。
うん、
そんな高いそんな高いものじゃなかったから買ってく。
おお、お父さん買ってくれるんだ。じゃあお母さんはゲームさせてくれる。お父さんは高くないものを買ってくれる。
พ่อขำแห้งเลยเออสิบคำถามนะถามเร็วตอบเร็วนะอาหารที่ชอบที่สุด
ซูชิครับ
ยากินิคุ
ขนมที่ชอบที่สุด
ช็อกโกแลตดาร์ก
ไม่ค่อยมีค่ะไม่มี
กินอะไรไม่ได้บ้าง
กุ้ง
แพ้กุ้ง
ผักชี
ผักชีผลไม้ที่ชอบที่สุด
สตรอเบอรี่ค่ะเชอรี่
เชอรี่เชอรี่ใช่ไหมคำภาษาไทยที่ชอบที่สุด
ชื่อตัวเอง
ชื่อตัวเอง
อิสระ
อิสระเอาชอบชื่อพี่คำภาษาญี่ปุ่นที่ชอบที่สุด
อิสระ
สถานที่ที่ชอบที่สุด
บ้าน
อยุธยา
อยุธยาทำไมอ่ะ
ที่ดินของอยุธยา
อนิเมะที่ชอบที่สุด
อินุยาชะ
อินุยาชะเหรอคะโห
ยาชาฮิเมะ
ยาชาฮิเมะ
ตอนนี้มาฮิโร่ค่ะ
คนไทยที่ชอบที่สุด
พ่อ
พ่อครับคนญี่ปุ่นที่ชอบที่สุดหนึ่งสองสาม
พี่สาวแม่
อะไรนะ
พี่สาวแม่
พี่สาวแม่และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณพ่อของน้องๆทั้งสามคนนะคะสามีคุณมิสกิซังค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเล็กนะฮะแม่เรียกว่าเล็กแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเรียกเล็กเก้
ลูกๆนะคะน่ารักมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
พูดภาษาญี่ปุ่นกับคุณพ่อบ้างไหมคะปกติ
ลึกๆจริงๆตอนเด็กๆอ่ะตอนที่เขาอยู่กับแม่เป็นหลักพอเราออกไปทำงาน
ค่ะ
เขาก็พูดภาษาแม่เป็นหลัก
อืม
เขายังแยกไม่ออกเนาะเขาก็ยังติดแล้วก็พูด ภาษาญี่ปุ่นกับเรา
อ๋อ
เราก็ต้องงูปลาปลาไปเล็กๆน้อยๆภาษาญี่ปุ่นไปกับเขา
แล้วเขาก็สักพักนึงเขาก็คือปรับตัวได้
พอเขาเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อฉันเป็นลูกครึ่งนะฉันมีสังคมมาอยู่ที่นี่ฉันอยู่กับเพื่อนคนไทย
ค่ะ
คือเขาออกไปหน้าบ้านเงี้ยเขาไม่มีใครพูดญี่ปุ่นเขาเขาก็เริ่มแยกแยะแล้ว
แล้วที่เขาจะพูดภาษาไทยแต่ว่าเขานึกไม่ออกอะไรเงี้ยเราไม่เข้าใจคุยกันสื่อสารยังไง
อ๋อจริงๆเขาก็พูดญี่ปุ่นมาเลยมิลามิลาอิเนี่ยชัดมากเพราะว่าเขายังเด็กสุดใช่ไหมเขาก็บางทีเขาพูดญี่ปุ่นผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืมคือเราอะโตมาในสังคมแบบไทยถูกไหมคะเราเราแบบมิซุกิซังอะเป็นคนญี่ปุ่นอะเขาน่าจะสอนลูกเป็นหลักก็คือสอนแบบสไตล์ญี่ปุ่นอยากรู้ว่าสำหรับมุมมองของพี่อะค่ะวิธีการเลี้ยงมันต่างกันไหมคะในบ้านที่เป็นสองภาษาอย่างเงี้ยระหว่างการเลี้ยงแบบไทยกับการเลี้ยงแบบญี่ปุ่น
คือเราตกลงกันอย่างนี้เลยนะฮะในบ้านว่าแม่ก็ใช้วิธีแม่พ่อใช้วิธีพ่อ
อืม
มันเป็นกำไรของลูกมากที่เขาได้
อืมอืม
ได้เรียนรู้ทั้งสองวัฒนธรรมสอง culture เพราะว่าแม่เขาก็อาบน้ำเขาคุยกันทุกเรื่องตอนอาบน้ำแล้วก็เราก็เห็นวิธีการอาบน้ำการสอนการได้พูดเหมือนเหมือนเราดูโตโตโร่อะแล้วพ่ออยู่กับลูกสาวแล้วพ่อก็คุยกับลูกอะ
เพราะนั้นตกตกใจไหมคะที่แบบเขาอาบน้ำด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ย
ไม่
บ้านเราไม่ค่อยทำเนาะ
ใช่บ้านเราไม่ค่อยทำมันเป็น culture เขาแต่แต่พอเราอยู่อย่างนั้นเราบางทีเราก็อาบน้ำกับเขาเราก็อาบน้ำกับกับลูกก็ตื่นเต้น
แบบญี่ปุ่น
ใช่ใช่ก็ก็แช่น้ำด้วยกันคุยกันหลายเรื่องอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็น moment ดี moment ที่ดี
ก็แยกกันไปเลยแม่สอนอย่างนี้พ่อสอนอย่างนี้ลูกเขาก็ได้ได้เรียนรู้ทั้งสองแบบไปปรับใช้กับชีวิตของเขาได้
สุดท้ายเขาก็คงเลือกเองแหละว่าเขาอาจจะชอบแบบนี้บ้างไม่ชอบแบบนี้
แล้วมีอะไรที่ต้องปรับตัวอีกไหมคะในการที่เลี้ยงลูกสองภาษา
ไม่ไม่รู้ว่าต้องปรับตัวยังไง เพราะว่าไม่เคยเลี้ยงลูกภาษาเดียว ก็เลย
ขอโทษค่ะ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆดีกว่าครับผมว่าน่า
แล้วมีอะไรที่แบบพี่ตกใจไหมเพราะแบบเฮ้ยญี่ปุ่นเขาทำแบบนี้หรออะไรเงี้ยสอนลูกอย่างนี้หรออะไร
ไอ้นี่ตกใจนี่ป่วยให้กินไอติม
อ๋อเหรอ
เวลาป่วยแล้วเขาให้กินไอติมบอกว่าเหมือนจะได้อุณหภูมิร่างกายจะได้ลดหรืออะไรหรืออะไรเงี้ยแต่สำหรับคนไทยคือป่วยแล้วเจ็บคอใช่ไหมมันกินไอติมไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าในไอติมมันยังมีไข่มีอะไรที่มีประโยชน์กับลูกอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผมว่าเขาอาจจะมั่วก็ได้นะแต่ว่า แต่แต่ผมก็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 เป็นเหตุผลมั้งก็ก็เลยไม่ได้ซีเรียสแต่ก็ balance มันตกใจเรื่องซักผ้า
ค่ะทำไมคะ
คือเขาเห็นแดดไม่ได้เดินจตุจักรกันเงี้ยเจอแดดปุ๊บขอกลับบ้านไปซักผ้า คือคือคือเขาเป็นคนบ้าแดดมากฮะ
เดินจตุจักรด้วยกันขอกลับบ้านเลยอะค่ะ
ใช่ฮะโหแดดดีเราก็เฮ้ยแดดดีไปทะเลเหรออะไรเปล่าไปซักผ้ากลับบ้านซักผ้า
คืออีกฝ่ายหนึ่งเขาพูดภาษาไทยได้เก่งเลยแต่ว่าก็จะมีที่แบบว่าทะเลาะกันหรือว่าคุยไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ยมีไหมคะแต่เคลียร์กันยังไงในกรณีที่เราแบบเริ่มคุยกันรู้สึกไม่เข้าใจแล้ว
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าเราอยู่กันมาสิบห้าปีโดยประมาณทะเลาะกันสองครั้งเองครับ
โอ้
พอมันมีเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจเขาอะมันเลยเป็นแกลบช่องว่างที่เป็นการให้เกียรติไปเลยหมายความว่าทำยังไงก็อาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งมั้ง ก็เลย ก็เว้นไว้ก็ก็ก็ต่อเว้นไว้ให้ให้ให้เติมเต็มกันเองหมายว่าก็ปล่อยให้เป็นพื้นที่ของของแต่ละคนไปเพราะว่ามันไม่ได้ผิดที่เราหรือเขาอ่ะมันไม่มีใครถูกใครผิดอ่ะความจริงคือเขาก็ถูกเลี้ยงมาอย่างนั้นเราก็ถูกเลี้ยงมาอย่างนี้เขาก็โตมาอีกแบบนึงอย่างเงี้ย
ก็ปล่อยไว้ อ่า อืม อืมอืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ผมไม่ไม่ไม่ก้าวเข้าไปตรงนั้นเลย
อ่าก็คือมีพื้นที่ให้กันและกัน
ใช่มันก็เลยอย่างเมื่อกี้เหมือนเรื่องลูกก็คือกลายเป็นเรื่องเรียนรู้ไปเลยหมายว่าอ๋อเขาเลี้ยงกันอย่างนี้เหรอเออถ้าเป็นเราเราคงใช้อย่างนี้มั้งอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืมแต่ก็ให้อิสระเขาในการเลี้ยง
ใช่หมายว่าใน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  moment นั้นยกลูกให้เขาเลี้ยงไปก่อน
<laughs> ค่ะ
ถ้าใน moment นี้มาถึงเราเราก็จะสอนแบบนี้อะไรเงี้ยื
อ่า อ มอย่างนี้นี่เองอ่ะทุกคนเก็บไว้
เขาเขาเขาก็แอบมองนะเขาแอบมองเวลาผมสอนลูกอย่างเงี้ย
เออแต่เขาก็ไม่เข้ามาแบบอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะไม่
เขาก็ไม่ใช่ทำไมต้องอย่างนี้เออ
อืมเขา
เออมันก็
ศึกษาอืมเขาก็คงมีเรื่องเอ๊ะเหมือนกันแหละเออทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ใช่ผมว่าเอ๊ะเยอะด้วย
<laughs> อันนี้คือเคล็ดลับในการที่แบบอยู่กันสองภาษาได้ยาวนานนี่คำถามที่น่าจะมีคนสนใจเยอะมากเลยค่ะเจอกันวันเดียวขอคบเลยอันนี้จริงป่ะคะเป็นรักแรกพบป่ะคะหรือว่าไง
ไม่ใช่รักแรกผมว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะอย่างวันนั้นนะการเลี้ยงข้าวเนี่ยมันคือเป็นการนัดเจอเพื่อนแล้วก็เพื่อนญี่ปุ่นก็พามาแต่เรารู้มาว่าเขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยเราเพิ่งมาทำงานเราก็อ๋อเหมือนเขาเพิ่งได้งานหรือเด็กจบใหม่อาจจะเราก็จ่ายได้มากกว่าเราก็จ่ายดีกว่าอะไรแค่นั้นเองครับไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะป๋าจะ
อืม อืม ค่ะ
<laughs> รู้สึก บางคอมเมนต์เห็นแล้วก็ตกใจนะเออ มันก็เป็นการให้เกียรติเขาเขามารู้จักเราก็อะไร
อื ม อืมแล้วก็
ก็คุยกันแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าประโยคแรกที่เจอหน้าเขาแล้วเขาทักเราคือพี่จบศิลปากร
ชวนกันกินข้าว ค่ะ
ก็ผมยาวเมื่อก่อนผมยาวแล้วก็บุคลิกภาพก็เหมือนคนเรียนศิลปะอะไรเงี้ยคำแรกที่เขาเจอพี่เขาบอกว่าพี่
อ่านึกนึกออก ค่ะ
กักขะปะ
<laughs> จริงเหรอ
เขาถามเราว่ากักขะกักขะเปล่าพี่กักขะเปล่าเราก็
คำนี้มียังไม่เคยใช้เลยอะ
ใช่แล้วเราก็เลยแบบเฮ้ย เจอกันแวบแรกเด็กคนนี้มันเรียกเราว่ากักขะเลยเหรอวะ แล้วมารู้ทีหลังฮะว่ากักขะภาษาญี่ปุ่นคือจิตรกร
อ๋อ
กักขะ
อ๋อเขาพูดภาษาญี่ปุ่นนะคะนึกว่า
แต่แต่เราใช่ แต่เราได้ยินว่ากักขะแล้วก็ กูกักขะ นี่กักขะ
กะค่ะมันแปลภาษาไทยมันจะเป็นประมาณแบบ
เราไทย แบบว่าสกปรก
เออสกปรกอะไรอย่างเงี้ย
ขยะแขยง ภาษาญี่ปุ่นคือคิโมยอ่ะเออเลยคิโมยอ่ะคำแรกเลยถ้าเจอหน้าปุ๊บกักขะป่ะกักขะป่ะเนี่ย กักขะป่ะเนี่ยคือเรา
แล้วพี่ทำไงอะ
เฮ้ยสกปรกอะวะอะไร
หน้าตอนนั้นอะ
ห้องงงๆก็เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรนะ <laughs> ป่าฮะเราเล่นก็ก็คุยไปเออแล้วคุยกันแล้วรู้สึกเออเออมันมันมีอะไรที่มันคุยกันแล้วรู้เรื่องเยอะเหมือนกันเนาะทั้งทั้งที่มากันคนละภาษาคนละ culture อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเออก็ก็น่าสนใจก็พอว่าอีกวันหนึ่งเขาโทรมานัดเจอก็ไปทานข้าวแล้วก็ระหว่างที่กินข้าวเราก็จะมี
ค่ะ อืม อืมอืม
moment มีเรื่องที่คุยกันแล้วสนุกอีกเออมัน sync ว่ะอะไรก็เลยลองถามดู
อืม ว่าเป็นแฟนกันไหม
ดีกว่าเป็นเพื่อนกันก่อนนะอะไรเนี่ยแต่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้แต่คิดดูนะเสียเวลานะ
อ๋อ อืม เสียเวลานะ
เออใช่ใช่ มันเสียเวลาจริงๆนะผมว่าจริงๆมนุษย์เราควรจะอยู่ปัจจุบัน <laughs> จริงๆคือถ้าปัจจุบันมัน happy มันก็จะมีอนาคตที่ happy ไงแล้วทุกวันนี้มันก็
อืม
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ไปตามวันแรกที่เราเจอกัน
ใช่มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่
หลังจากที่เป็นแฟนกันแล้วเนี่ยจนถึงก่อนแต่งงานค่ะการคบกับสาวญี่ปุ่นมีอะไรที่แบบพี่ต้องปรับตัวไหมคะก่อนแต่งงานอะ
ไม่มีเลยไม่มีเลยฮะไม่มี
แล้วรู้สึกว่ามันต่างจากสาวไทยไหม
การให้เวลาให้พื้นที่อย่างที่บอกเพราะว่าคือผมไม่เคยได้รับโทรศัพท์ตอนผมทำงานหนักๆอะไรเงี้ยเป็นครีเอทีฟบริษัทโฆษณาก็จะจะจะยุ่งมากจะมีประชุมจะมีอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์จากแฟนหรือจากภรรยาตอนเขาเป็นภรรยาแล้วก็จะไม่ค่อยมีว่าว่าว่า
คือเขาจะไม่ตามจิกเราแบบอยู่ไหนทำอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
ซึ่งซึ่งเราเข้าใจว่าใน culture ไทยคือความเป็นห่วงความอะไรเงี้ยแต่ว่าของเขาอ่ะเหมือนเขาให้พื้นที่
คือคนญี่ปุ่นปกติเขาเขาจะไม่ตามอะไรอยู่แล้ว
ใช่ซึ่งซึ่งตรงนี้เราว่าดีมากเพราะว่าคือมันต้องให้เกียรติแหละเนาะพี่ว่าจริงๆเขาเป็นคน concentrate กับครอบครัวมาก
ค่ะ
อีกอย่างนึงก็คือเรื่องทัศนคติที่เขามองโลกบวกมาก
ค่ะ
เจอแท็กซี่ขับรถแย่ๆหรือรถเมล์ขับรถน่ากลัวอะไรเงี้ยมิสซี่บอกว่าพี่คนขับปวดฉี่มั้งเขาเขามองทุกอย่าง
พยายามมองให้เป็นแรกแง่ดี
ก็เลยรู้สึกว่าเออรอดแล้วเรา เรา negative คนเดียวพอแล้ว
ได้เห็นมุมมองที่ดีมากๆเลยนะคะวันนี้สุดท้ายแล้วค่ะพี่ไม่รู้ว่าทุกคนมีอะไรอยากจะถามพี่เลเก้อีกหรือเปล่านะคะถ้ามีก็คอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวพี่เลเก้เขาคงอ่านเขาต้องอ่าน
อ่านนะเดี๋ยวเขาไปอ่านครับ
คือว่ามีสาวไทยหนุ่มไทยหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์กันเยอะมากว่าแบบว่าอยากลองคบกับคนญี่ปุ่นค่ะอยากแต่งงานกับคนญี่ปุ่นครับอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจเขาหน่อยค่ะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าขอให้เขาได้นะให้กำลังใจเขาเลย
สู้ๆนะครับก็กำบาเละผมว่าสุดท้ายมนุษย์คือเคมีหมายว่าพอเจอกันแล้วก็คุยกันรู้เรื่องก็เคมีไม่จำเป็นต้องญี่ปุ่นไทยหรอกหมายว่าบอกตอนต้นว่าพอเรามี culture ที่มันต่างกันเรามีช่องว่างให้ให้ให้เกียรติกันไม่ว่าจะประเทศไหนผมว่าสำคัญตรงนี้
เคมีเท่านั้นค่ะทุกคน
ใช่ครับ
ขอบคุณคุณพ่อมากค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
แค่นี้ค่ะจบแล้วค่ะอยากจะถามอยากจะตอบอะไรอีกไหมคะ เอาน้องเขาน้องเขาจะจะโชว์ความสามารถนะคะอ่ะมาแล้วเหรอคนสวยเย้อันนี้เมื่อวานเห็นซ้อมรำอยู่ไหนดิปะเท่งปะอะไรนะอ่ะหนึ่งสองสาม
ปลาทุ่มปลาทุ่มปลาทุ่มทุ่มปลาทุ่มปลาทุ่มปลาทุ่มทุ่มจีนหยาแล้วมาเจความแล้วมาจนจังคาลังของไทยここだけはなんか難しい。
難しくない。うん、すごいよこれだけでも。
เก่งมาก
โอ้
เก่งมากเลยทุกคน
ありがとうみんな。
ありがとう。
ขอขอบคุณโรงแรมลอยละล่องสำหรับพื้นที่ถ่ายทำสวยๆด้วยนะคะลอยละล่องโรงแรมสไตล์เกสต์เฮาส์ติดแม่น้ำเจ้าพระยาสัมผัสวิถีไทยพร้อมกับวิวสุดปังได้เลยรวมไปถึงอาหารอร่อยๆจากร้านกูแกงของพี่เล็กเก้ด้วยค่ะนอกจากตลกแล้วยังทำอาหารอร่อยด้วยนะช่วยอุดหนุนคุณพ่อลูกสามกันได้นะคะสังเกตไหมคะว่าน้องๆทั้งสามคนใส่เสื้อโลโก้ร้านมาด้วยนะวันนี้
อ้าวมิซึกิซังอยู่นี่เอง คุณแม่สวัสดีค่ะ
ヨガヨガ教えて。
これがタトマイ。
タトマイ。
ฮึบ
あれれれれれ。
การที่เขาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเวลาเขาคิดอะไรเขาทำอะไรเขาทำด้วยกันการแล้วเวลาเขาไปไหนอ่ะเขาจะไม่ไม่เรียกชื่อใครคนใดคนหนึ่งเขาจะใช้คำว่าพวกเราไปผมจะบอกกับเขาอยู่คำเดียวเลยตลอดเวลาเขาทะเลาะกันบอกว่าอย่าทะเลาะกันเลยเพราะเราเกิดมาจากความรักอยู่กันแบบรักกันดีกว่า
เย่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  เย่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 。